ไม่รู้ว่าน้องเพี้ยนว่าตอนนั้น
จับแล้ว
acting ผ่าน ลืมร้อง
หน้าออฟน็อตสเต็ปมากเลย
แดนเซอร์สวยนะ
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้าง
ลูกตาเหมือนช้างมากเลย
ช้างมันตัวใหญ่เบามีจมูกยาวยาวหว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงหองว่างามีหูมีตาหางยาว
ขอบคุณครับ
เหมือนเด็ก
ขอบคุณน้อง
อนุบาล
ครับขอบคุณมากครับ
ไม่อยากดูตอนขี่ออกมาเลย
มาฟังน้องบอย
โอ้โอ้โอ้ล้มแล้วไม่ล้มแล้ว
พี่นกอะ
พี่นกอะทำได้อะพี่นกทำได้พี่นกทำได้ ชอบกระโปรงเลยอะชอบกระโปรงเดี๋ยวจะไปถาม
ไอ้คนจนจะต้องทนไป จะไปจีบอีน้องคนงาม
กล้องไม่กล้าซูมใกล้เลย
พี่ใด ร้องผิดเลย
รักฝนในความเจ็บความช้ำรักฝนในความเจ็บความช้ำรักสีมันมาก
มันมาก
หลอกลวงให้เกลียเสียงว่าโอ้บอจึงจำน้องประจำคนโซต่อใจ รักเขาหลงคอยหัวใจ กลุ่ม พี่เปิด ตูม ตูมตูมตูม
ไอ้ที่นั่นไอ้
ตูม
นี่ ฟิว
น้องเมื่อกี้
น้อง
และก็ซูมไว้ตรงเอวอ่ะ
หลาน
ดูดิ
โอ้
หน้าหยิกมาก
ชอบชอบชอบ
กำลังสึก
No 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 สึก
พระบาทเจ้า
ตรงนี้ตรงนี้
ลาน โลกใครบ่เท่า
ไหนรู้วะ
พ่อคุณ
สวยจัง เขียนเองชมเอง
มาแล้ว
นก
ฝั่งนี้นกเยอะมาก เออ
What can I do for you? Welcome to Thailand. Welcome to Thailand.
โอ้โหดู โอ้ ตูดเปิด
พี่ต้าทันมาก เอว
เออ ไม่ร้องด้วย ชาติใครชาติ นี่
ตอนจะร้องตอนตอนร้องเพลงนี้อยู่อะจะร้องไห้อะ
เออเออใช่
เฮ้ยแต่ แต่พี่จริงจังมากเลยอะร้องแบบ
ใช่ใช่มันรู้สึกแบบภูมิใจมากเลยอะ
ออฟ ออฟตามเก็บตลอด
แห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวางน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะล้ม จะมีน้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทาง ที่เลือกเดิน สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่า ใจทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่